บักหลอด สุกเต็มต้นเลยพี่น้อง นี่ นี่นะ หืม ปลาขึ้นหมากไงค่ะ อืมหมากยังไงเลย อู้เป็นพวง บักหลอด ดกๆเลยจ้าพี่น้อง อี อืม
เขาสิไปหาเงินบ่เก็บไปเลาบ่
พี่น้อง อืม อันบดสุกมันกันอืมดิ ปาด นี่แดงเต็มต้นเลย เอาไปพอกินก็พอ เก็บหอนมากดิบบ่ได้มา โน่แซ่มากดิบนะมันฝาด เอ้ยมากเลย ดกแรงจ้าพี่น้อง ปีหนึ่งก็จะมีให้เราเก็บอยู่เที่ยหนึ่งเนาะจ้า หน้าร้อน เริ่มจะเข้าหน้าร้อนเขาก็จะออกหมาก เราก็จะได้มาเก็บ มีแค่ฤดูเดียวเนาะจ้ะ คนเกาหลีเขาก็บ่นิยมกินส้มคือบ้านเราเนาะพี่น้อง บ้านเรานี่คันเห็นผลไม้ใดที่ส้มส้มเปรี้ยวเปรี้ยวเราก็มักที่จะเอามากิน จิ้มกับพริกเกลือกินเนาะจ้ะ เถ้าแก่ก็เห็นลูกน้องมักก็บ่ได้ถางถิ้ม ปกติเขาจะฟันถิ้มฟันออกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นต้นใหญ่ต้นเป็นพุ่มย้อยลงมาเลยเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า หมากหลอดเกาหลี อยู่บ้านเราประเทศไทย Sunisa ก็บ่เคยเห็นเนาะจ้ะ แล้วก็บ่เคยกิน ก็ได้มาเคยกินอยู่เกาหลี ก็ได้มาลองกินอยู่เกาหลีเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็จะเอาไปคลุกกับน้ำปลาร้าเราเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกผง แล้วก็ปรุงรสคนกินแซ่บเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยว Sunisa จะมากินให้พี่น้องชมเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาพาพี่น้องเก็บซะก่อนเนาะจ้ะในมื้อนี้ ต้นนี้ Sunisa มาเก็บสองสามอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้อง สามอาทิตย์นี้มาเก็บอยู่เที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง เก็บได้สามอาทิตย์ก็หมดแล้วจ้า เพราะว่า Sunisa เก็บไปฝากพี่เขาเจ้าพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง ของพี่ที่เฮ็ดงานอยู่แถวแถวนำกัน เขาเจ้าบ่มีกิน เราก็เก็บไปให้ ไปแบ่งปันกันเนาะจ้ะ คนไทย
ใส่หลายก็เละ
มื้อนี้เราก็เก็บได้หลายอยู่จ้า เพราะว่ามื้อนี้ Sunisa จะแวะไปหาพี่สาวที่เคยเฮ็ดงานนำกัน มาเกาหลีพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็จะเอาแวะไปฝากเพิ่น แล้วเพิ่นก็ไปแลกกับหมากเมซินเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่แถวเพิ่นมีต้นเมซินเนาะจ้ะเราก็จะไปแลกเมซินมาดอง
อย่างเดียวบ่ได้ล้างโอ้
อันนี้เราก็จะเอาไปฝากเพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าเมซินใหญ่แล้ว พี่เพิ่นก็โทรมาบอกให้ไปเอาเมซิน พอดีเราคิดพ้อว่าหลังเฮ้าเรามีหมากหลอด เราก็เลยมาเก็บไปฝากพี่เขาเจ้าพร้อมจ้าพี่น้อง
ป้องครับ พ่อไป
นี่จ้าบักหลอด จ้าได้ผู้ละถุงเลยจะเอาไปฝากพี่เขาเจ้าพร้อม เราจะไปแลกบักเมซินมาดอง เราก็เลยเก็บบักหลอดไปฝาก เราบ่เก็บไปหลายเนาะจ้ะเดี๋ยวจะเละ อยากก็ค่อยมาเอา เราจะเก็บไปฝาก ไปแลกเอาหมากเมซินมาดองเนาะจ้ะพี่น้อง ไปจ้า